เปิดวาร์ปกุ๊กกิ๊กสาวสวยคนเดียวที่แบงค์แคลชติดตามดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ จากกรณีที่นักร้องดังปรีติบารมีอนันต์หรือรู้จักกันในนามแบงค์วงแคลชได้ออกมาพูด รูปที่สวมแหวนนั้นเป็นซิงเกิลใหม่ ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มั่นหมายกับใครและยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ได้แต่งงานอะไรทั้งสิ้น เพราะในช่วงนี้ทำแต่งานนั่นเองค่ะ และได้ยอมรับว่าสาวที่ตัวเองติดตามแค่คนเดียวนั้นเป็นคนพิเศษ ดูใจกันมา 4 ปีแล้ว ซึ่งในวันนี้จะมาเปิดวาร์ปสาวสวยคนนี้กันค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กมรกตพูนผล นางเอกที่เคยเล่นละครเรื่อง คู่ซี้ผีปราบประกบกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ปัจจุบันอายุ 36 ปี จบการศึกษาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งผลงานการแสดงถ่ายแบบและเคยผ่านการประกวดนางงาม และยังคว้าตำแหน่งธิดาแรงงานประจำปี 2555 มาแล้วด้วยค่ะ